สวัสดีครับ มาพบกับติววิทย์กับครูต้นนะครับ อันนี้เป็น episode ที่ สาม แล้วนะครับ episode ที่ สาม เราหายไปประมาณชาติหนึ่งนะแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่นะด้วยภารกิจอะไรใดๆเนาะเอาแค่นี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทุกๆคนอาจจะเพิ่งผ่านพ้นไปช่วงของการสอบ midterm เนาะนะครับแต่ก็ครูกลับมาติวเพื่อให้ทบทวนความรู้ของพวกเราอีกนิดหนึ่งเนาะนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับครั้งที่แล้วคุณครูจำได้ว่าเราติวถึงข้อ สิบหก เนาะเราก็จะไปต่อที่ข้อ สิบเจ็ด กันเลยนะครับ ข้อ สิบเจ็ดอ่ะโจทย์ถามว่า which makes up the peripheral nervous system นะครับก็คือระบบประสาทเลยฮะนะรอบนอกหรือ พี เอ็น เอส นะครับ คือระบบประสาทของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนเนาะก็คือ ซี เอ็น เอส Central Nervous System กับ พี เอ็น เอส ทีนี้โจทย์เขาถามว่าข้อไหนใช่ไหมครับที่มันเป็นอ่าเป็นเซลล์ประสาทที่มันประกอบกันขึ้นเป็นระบบประสาทรอบนอกนะครับหรือ พี เอ็น เอส อ่าไปดูที่ข้อ หนึ่ง ครับ brain ไม่ใช่ brain เป็นอะไรฮะ เป็น เป็น ซี เอ็น เอส ใช่ไหมครับอันที่ สอง cranial nerves อ่าข้อนี้เป็นนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นประสาทลูกตาใช่ไหมครับ เส้นประสาทตา ข้อ สาม spinal nerves นะครับ นี่ก็คือเซลล์ประสาทที่มันออกไปจากอะไรครับ ออกไปจากไขสันหลัง อันนี้ก็เป็น พี เอ็น เอส เหมือนกัน spinal cord นะครับ spinal cord ก็เป็นอะไร เป็น central nervous system นะครับ หรือ ซี เอ็น เอส ดังนั้นข้อที่ถูกต้องนะครับ เราก็จะมาดูพิจารณากัน ข้อนี้ตัดได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรมันมี หนึ่ง ใช่ไหมข้อ B นะครับ อันนี้ก็ตัดได้เพราะว่ามันมี brain ใช่ไหมครับ ส่วนข้อ C นะครับ มีอ่า number เอ่อเขาเรียกนะ number two กับ number three เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ C นะครับนะ คือ cranial nerves กับ spinal nerves นั่นเองนะครับอ่ะไปต่อที่ข้อ สอง นะครับ ข้อ สอง นะครับ โจทย์ถามว่า which of the following is true of the human nervous system ข้อใดเป็นไงครับ ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับระบบประสาทของมนุษย์นะครับอ่ะไปดูข้อ A spinal nerves are peripheral nervous system อ่า spinal nerve are peripheral nervous nervous nerve in อะไรฮะ in brain ไม่ใช่เนาะ ข้อนี้ต้องเป็นอะไรครับ in spinal cord นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นในไขสันหลังเนาะ ส่วนข้อ B the central nerve the central nervous system links receptor and effector to the peripheral nervous system ข้อนี้ต้องต้องอะไรฮะ ข้อนี้ต้องเชื่อมกับอะไร ต้องเชื่อมกับ oh sorry ต้องเชื่อมกับ spinal นะครับ ต้องเชื่อมกับ spinal cord นะครับ ต้องเชื่อมกับไขสันหลัง ส่วนข้อ สาม นะครับ บอกว่า the neuron is the smallest cell of the nervous system อ่าเซลล์ประสาทนะครับ เป็นเซลล์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในระบบประสาท อ่ะ ข้อนี้ อ่ะ เอาไปก่อนเนาะ ส่วนข้อ D the spinal nerves send impulse from the spinal cord to the brain นะฮะ เส้นประสาทไขสันหลัง ส่งสัญญาณประสาทจากไขสันหลังไปยังสมองนะครับ นี่ก็มีส่วนถูกแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ C นะครับ ข้อ C อ่ะ C ดันซ้ำกันอ่ะข้อ C นะครับ ตอบข้อ C นะครับนะไปดูข้อ สิบเก้า ต่อนะครับ ข้อ สิบเก้า โจทย์ถามว่า X controls and coordinates all involuntary actions such as respiratory uh, respiration and heartbeat. What is X นะครับ มันมี condition ก็คือว่าทำงานนะครับ สอดประสานใน involuntary ก็คืออะไรฮะ ภายใต้อ๋อโทษที อยู่นอกเหนือนะครับ นอกเหนืออำนาจของจิตใจ นั่นแสดงว่าจิตใจมันควบคุมไม่ได้นั่นเองนะครับ เช่นอะไรฮะ เช่นการหายใจ เช่นการการเต้นของหัวใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับอ่า neuron ใช่ไหม neuron ก็ไม่ใช่นะครับ เซลล์เซลล์ประสาทไม่ใช่ cerebellum ใช่ไหมเกือบจะใช่แต่ยังไม่ใช่นะครับไฮโปทาลามัสไม่ใช่นะครับ เพราะไฮโปทาลามัสเป็นตัวที่เขาได้เป็นเหมือนกับ hub ของสัญญาณประสาทเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ D นะครับ medulla oblongata ซึ่งเป็นสมองส่วนท้ายนั่นเองนะครับ ไปต่อที่ข้อ ยี่สิบ กันเลยนะครับ ข้อ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ โจทย์ถามว่า a neuron transmits information in the form of นะครับ สัญญาณประสาทส่งข้อมูลนะครับ หรือข้อมูลสัญญาณประสาทส่งอยู่ในรูปของอะไรนะครับ radiation นะครับ สัญญาณวิทยุไหม B นะครับ สัญญาณวิทยุไม่ใช่นะครับ สัญญาณวิทยุไม่ใช่ B electrical impulse สัญญาณอะไรฮะ สัญญาณไฟฟ้านะครับ เอาไว้ก่อน C hot uh heat wave คลื่นความร้อนและ D gas นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้อง แล้วก็ถูกต้องมากที่สุดก็คือข้อ ข้อ B นั่นเองนะครับ ข้อ B ไปต่อนะครับ ไม่ให้เสียเวลา ข้อ ยี่สิบเอ็ด Which structure in the neuron helps to speed up the transmission of impulse ก็บอกว่าโครงสร้างใดอ่ะ โครงสร้างไหนนะครับ ที่ทำให้การการโครงสร้างไหนของเซลล์ประสาทที่ช่วยให้ความเร็วในการส่งสัญญาณประสาทเนี่ยนะครับ มันเร็วขึ้นนะครับ A node of Ranvier นะครับ ถ้าเราถ้าเราไปดูเซลล์ประสาทนะครับ ก็คืออันเนี้ย node of Ranvier เนาะนะครับ ตรงเนี้ยตรงนี้คือ node of Ranvier นะครับเนี่ยตรงนี้คือ node of Ranvier เนาะตัวที่สอง myelin sheath myelin sheath คือตรงไหนเนี่ย myelin sheath ก็คือเยื่อที่มันเป็นมีความเป็นไขมันเนี่ยนะครับที่มันที่มันพันรอบๆตัวแอ็กซอนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ข้อ C cell body cell body อยู่ตรงไหน cell body อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเดนไดรต์เชื่อมออกไปนะครับ แล้วก็ข้อ D ก็คือเดนไดรต์คือตรงนี้เนาะนะครับ ตรงนี้เดนไดรต์นะเพราะฉะนั้นข้อที่ต้องที่สุดคือข้ออะไรฮะ ตัวข้อ B นั่นเองนะครับ ถ้ามันมีตัวไอ้เจ้าตัวเยื่อ myelin sheath ตรงนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ myelin sheath ตัวนี้นะครับ มันแทนที่จะทำให้ไอ้เจ้าตัวสัญญาณประสาทเนี่ยครับ มันส่งไปตามแอ็กซอนแบบยาวไปแบบนี้เนาะนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของการกระโดดนะครับ ระหว่างข้อแบบนี้มันทำให้การส่งสัญญาณประสาทมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็เลยตอบข้อ B boy นั่นเองนะครับ ข้อ ยี่สิบสอง ไปต่อนะครับ Which of the following transmits nerve impulse from the central nervous system to the effector? อันนี้ก็เมื่อเขาถามแบบนี้นะครับ เราต้องไปดูว่า neuron ใช่ไหมครับ neuron มันมีอยู่ สาม ชนิดใช่ไหมครับสาม type ด้วยกัน ก็คือมีอะไรบ้าง ทวน มีอะไรบ้าง
เออ neuron สามชนิดเออมีเอ็กออน
อืม ประเภทของประเภทของ neuron มีอะไรบ้าง <laughs> บ้าเหรอ อ่ามีอะไรฮะ มีรับเข้ามา รับเข้ามา เซลล์ประสาทที่รับเข้ามาแล้ว
อ๋อไอจำได้ที่มันเชื่อมที่มันเชื่อม
อ่า รับประสานแล้วก็นำคำสั่ง อ่า มีอะไรอันดับแรกคือ
จำไม่ได้
อ่า มี motor neuron แหละใช่ไหมเออ มี motor neuron สองมี interneuron ใช่ไหมและสามนะครับ และสามก็มีอะไร มีอะไร เหลืออะไร เหลือ sensory neuron โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์เขาถามว่านะครับ อันไหนที่มันทำหน้าที่ในการ transmit impulse from central nervous system to the effector ก็คือมันจะต้องส่งคำสั่งไปแล้ว เพื่อให้มันกล้ามเนื้อของเราในร่างกายของเราเนี่ยมันตอบสนองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ A ใช่ไหม A ไม่ใช่ มันทำหน้าที่ในการประสานงานเนาะสำหรับ A B receptor receptor คือตัวรับอ่ะ receptor ตัวรับเช่นอะไร หูตาจมูกนะครับ ซึ่งมี sensory อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ ข้อ C motor neuron นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอะไรครับ ก็เลยตอบข้อ C cat นั่นเอง motor neuron นะครับอ่าไปต่อใกล้ละใกล้ละนะครับ ข้อ ยี่สิบสามอ่าข้อ ยี่สิบสาม เขามีรูปมาให้นะครับ figure six นะครับ คือรูปนี้อ่าโจทย์ถามว่า figure six เดี๋ยวก่อนที่จะไปถามโจทย์เนาะเราถามก่อนว่ารูปตัวเนี้ยนะครับไอ้เจ้าตัวเซลล์ประสาทตัวเนี้ยนะเซลล์ประสาทตัวเนี้ยมันเป็นเซลล์ประสาทที่มีชื่อว่า
เออจำพวก neuron เหรอ
เออเมื่อสักครู่เนี้ยสามชื่อที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้คืออะไร motor inter หรือว่า sensory
sensory
อะไรนะ
sensory
อ่า sensory เนาะ sensory เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปดูข้อโจทย์ข้อ ยี่สิบสาม นะครับ ก่อนที่ไปดูโจทย์ข้อ ยี่สิบสาม เราไปดูก่อนนะครับ เพราะเขาให้รูปเขาให้รูปมานะครับ เป็นรูปร่างของเซลล์ประสาทชนิดหนึ่งนะครับ เราต้องไปดูก่อนว่า หนึ่ง คือไอ้เจ้าตัวเซลล์ตัวนี้นะครับ มันคือเซลล์ประสาทที่มีชื่อว่าอะไรเนาะ คือโดยปกติเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะว่าเซลล์ประสาทมันมีอยู่สาม type ด้วยกันก็คือ motor neuron ใช่ไหมครับ sensory neuron แล้วก็ interneuron เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวเซลล์ตัวนี้นะครับ มันก็คืออะไรฮะอ๋อ sorry เรียกว่า sensory neuron ส่วนอีก สองตัวนะครับไอ้เจ้าตัว อ่า interneuron นะครับ มันก็จะมีอะไรฮะ เป็นเซลล์ประสาทเนี้ย มันก็จะมีอะไรฮะ มีเดนไดรต์นะครับ แยกออกจากตัว cell body ส่วนไอ้เจ้าตัว motor neuron นะครับ มันก็จะมีอะไรฮะ มีแอ็กซอนยาวๆนะครับ ออกไปจากตัวเซลล์ประสาทนะครับ แล้วก็ไปที่ปลายของแอ็กซอนอีกด้านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออะไรฮะ sensory อันนี้เป็น inter เนาะ อาจจะวาดไม่สวยนะครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น motor นะครับ motor neuron นะครับ เพราะฉะนั้น โจทย์เขาถามว่าอะไร โจทย์เขาถามว่า Figure six show a type of neuron. What is the functions of this type of neuron นะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าเมื่อเราเมื่อเมื่อเรารู้ว่ามันคือ sensory neuron แล้วก็ไปดูหน้าที่ของมันนะครับ A transmits nerve impulse from the central nervous system to the effector นะครับเอออันนี้มันส่งสัญญาณประสาทจากไหนครับ จากระบบประสาทส่วนกลางไปยังตัวตอบสนองข้อนี้แอะไม่ใช่นะครับ ส่วนข้อ B transmits nerve impulse from receptor to the central nervous system อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อน ข้อ C transmits nerve impulse from receptor to effector ข้อนี้จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องไปผ่านกระบวนการการประมวลผลที่ central nervous system ก่อน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ติดตัดทิ้งไปได้เลย ส่วนข้อ D นะครับ transmits nerve impulse from effector to receptor นะครับมันจะไม่มีการย้อนกลับเนาะสัญญาณในการส่งสัญญาณประสาทคือตัวตอบสนองและกลับมาตัวที่ตัว receptor ตัวนี้ครับก็จะไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ B นั่นเอง ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ Which of the following parts in the human brain that controls the muscular activities, learning and speech นะครับอ่ะก็ไปดูเขาให้มาอยู่ สี่ ส่วนด้วยกัน A คืออะไรครับ A คืออ้าวอะไรเนี้ยโอเค A คือ cerebrum ใช่ไหมครับ A คือ cerebrum B คืออะไรครับ cerebellum นะครับ ส่วนข้อ C คือ medulla นะครับ ส่วนข้อ D ก็คืออะไรฮะ forebrain ใช่ไหมครับ สมองส่วนหน้านะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็น่าจะตอบได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับ นั่นก็คืออะไร ข้อ A เพราะอะไรครับ ควบคุมกล้ามเนื้อ การเรียนรู้ แล้วก็การพูดนะครับ หรือ speech นั่นเองนะ ส่วนข้อ ยี่สิบห้า นะครับ ไปต่อนะ Figure seven show the structures of the human brain นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มันข้อ X มันก็สัมพันธ์กับอะไร สัมพันธ์กับ B ก็คืออะไรครับ ก็คือ cerebellum อ่า cerebellum เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า what is the function of X นะครับ A control memories and reasoning อ่าควบคุมอะไรครับ ความจำใช่ไหมครับ แล้วก็การใช้เหตุผลก็ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นหน้าที่ของอะไรฮะ Cerebrum ใช่ไหมครับ B control heartbeat and peristalsis นะครับ ก็คือควบคุมการหายใจแล้วก็การเขาเรียกว่าการบีบอัดการบีบของไอ้เจ้าตัวหลอดอาหารหรือว่า esophagus ใช่ไหมครับให้อาหารมันเคลื่อนลงไปที่กระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ใช่ เพราะตัวนี้เป็นหน้าที่ของ medulla ใช่ไหมครับ ส่วนข้อ C control writing and dancing นะครับ ก็ควบคุมการเขียนแล้วก็การเต้นนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของ cerebrum ใช่ไหมครับ ส่วนข้อ D maintains balance and posture นะครับ อ่าควบคุมการเลยครับ การทรงตัวใช่ไหมครับ แล้วก็การ posture ต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ D dog นั่นเอง
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
อาเป็ด